ได้มากินพร้อมกับชายหนุ่มคนหนึ่งคนนี้ไม่ใช่ผู้ชายใช่ไหม
เป็นหรือเปล่า
ตอนนี้เขาเป็น Prince of สิบแปดบวกไปแล้ว
เออ
เวลาช่วยพี่หวานเวลาช่วยตัวเองอะคิดถึงหน้าพี่หวาน
ช่วย เวลาช่วยพี่หวานสิบนาทีมึงไม่เสร็จกูให้พี่ชมกลับเดี๋ยวนี้ Hwanjeab เป็นอย่างนั้นจริงไหม
ใช
Hwanjeab อย่างนี้กูตอบเลยว่า
่ สวัสดีค่ะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ดีใจมากๆเลยเพราะเราไม่ต้องไปต่างจังหวัดเราก็มากินหมูกระทะได้ค่ะหวานรู้จักร้านนี้ตั้งแต่ตอนที่หวานยังไม่ได้ทำ YouTube เลยนั่นก็คือร้านเปิ้ลหมูกระทะนั่นเองซึ่งตอนนี้หวานอยู่ที่นี่แล้วหวานเคยมากินที่นี่แบบหลายครั้งมากแล้วหวานก็ชอบมากแล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่หวานจะได้มากินพร้อมกับชายหนุ่มคนหนึ่งเราห่างกันไปนานค่ะว่าแต่จะเป็นใครนั้นเนี่ยก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สับปากหวานเจี๊ยบด้วยค่ะเดี๋ยวตามไปดูเขาข้างในเลยค่ะไปค่ะ และนี่นะคะก็คือชายหนุ่มที่หวานบอกนั่นค่ะคือพี่การของหวานนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับพี่หวาน
เย่
เฮ้ยแมนแมนหรอ
แมนแมนคลาสหลายคนอาจจะรู้จักในนามของkarnfoeiเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สามสิบหกองศา เอาเลย
รอเหี้ยอะไรล่ะหลับ
เรียกสิ่งนี้ว่านัดกระชับมิตร มันเกินปุยมุยอะงับงับแม่งตะโกนด่า
แม่งตะโกนเลย
ให้ไปค่ะ โอ้ ผมฝากได้ไหมช่องผมผมอยากได้โล่
อืม
กูอยากได้ป้าย
อยากได้ป้าย
อยากได้โล่กูอยากได้โล่ YouTube
เอาโล่เงินมาให้พวกเราให้ได้นะฮะ
อยากได้โล่ เพราะว่าจะอยากได้โล่อยากมีโล่คือเวลาเราเป็นยูทูบเบอร์อะเราไม่มีโล่มันดูแบบมันยังไม่เต็มตัวไง
แปลก
คนอื่นเขาไปถึงโล่ทองโล่อะไรแล้วแล้ว
โล่ทองคือล้านเหรอ
ล้าน
แล้วมีโล่มากกว่าทองปะ
ๆมีเพชรไง
เพชรคือสิบล้าน
ว้ายเพชรคือเท่าไหร่
ยี่สิบกาสิบล้าน
กูทำเองก็ได้
เอาไม่รอแล้วนะคะล่าสุด
ไม่รอละกูดำน้ำจิ้มละ
ซึ่งที่นี่อร่อยอะไรไม่เคยมา
อร่อยทุกอย่างเลยการ
น้ำจิ้มเขาน้ำซุปไม่ซึ่งหลายคนอาจจะงงว่าพี่หวานกับพี่การอะรู้จักกันได้ยังไงก่อน
คืออย่างนี้ต้องเล่าก่อนว่าผมอยู่ L'Officiel ตอนแรกพี่ชมเขาก็คิดว่าผมเป็นตุ๊ด
เชื่อป่ะ หวานสนิทกับการนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะต้องถามว่าคนเนี้ยไม่ใช่ผู้ชายใช่ไหม
เป็นหรือเปล่า
ก็ดูมันแต่งตัวการพูดการจาอะไรอย่างเงี้ย
จริตต่างๆอะไร
ทำงานกับพี่ชมจริงจังครั้งแรกอ่ะแล้วก็เจอพี่หวานคือคือคานเฮ้ยสองพันสิบแปด
เออปีสองพันสิบแปด
สองพันสิบแปด
เริ่มสนิทกันจริงๆก็คือน่าจะเป็นคานอ่ะมันต้องแบบทำ underground ครั้งแรกมั้งก็เลยต้องทำนู่นทำนี่ด้วยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกพอสนิทกันอะแล้วอยู่ๆอะก็เหมือนจะหายกันไปหรือเปล่า
เออวันนี้เกก็ถามแต่ฉันจำไม่ได้ว่าอยู่ดีๆเราหายกันไป
ไม่เพราะผมออกจาก L'Officiel ไง
ก็ไม่ได้ทำ undergro underground อะไรไปแล้วด้วยอีกก็ไม่ได้เจอกันพักใหญ่ๆเลยอ่ะแล้วก็แบบ
พักใหญ่ๆ
โทรไปนี่ก็ไม่รับนี่โทรมานี่ก็ไม่ได้รับ
แต่ตอนที่ตัวติดกันก็คือติดกันเป็นผัวเมียเลยนะมีครั้งหนึ่งนะถามฉันว่าฉันอยู่ไหนอยู่กับใครอยู่กับแม่
อืม
มันถามกูว่าอะไรวะแม่ไหนก็ก็แม่กูสิ
ทำไมถึงอยู่ดีๆมาทำkarnfoei
การเคยปรึกษามานานมากแล้วเคยมีคนชวนการทำอะไรแบบเนี้ยมันก็จะแบบกูทำได้หรอกูทำได้หรออะไรอย่างเงี้ยแล้วหวานมาทำกับไอ้พาดีได้ก็เพราะการนะ
พี่ไอ้นี่แหละ ก็คือเจอกันแมตช์แรกอ่ะที่คาน
แล้วไอ้ก็ทักทายเสียงดังมากกูก็ยืนอย่างเงี้ย หน้าเป็นส้นตีนเลยทำไมเขาเสียงสูงจังอะคะ ไอ้สวัสดีค่ะ หนูพูดจริงๆเหมือนแบบพี่ไอเขาแบบซึ้งน้ำใจก็เพราะว่าเขาไปเดินพรมด้วยพอเขาลงไปบนพรมแล้วแบบทุกคนมันหายตัวหมด
ก็สตันใช่ไหม
แล้วคนมันก็มุ่งว่าเออแล้วเราก็เลยไปช่วยเขาแล้วเหมือนเขาก็เลยประทับใจตั้งแต่วันนั้น
ไม่อย่างนี้
รถอ่ะมันจะจอดหน้าพรมใช่ป่ะแล้วพี่ไอเขาก็แบบเฮ้ย คือคนที่เดินลงพรมอ่ะมันก็มีแต่ดารามันก็มีแต่เบอร์ใหญ่คือกูต้องเดินขอบขอบหรือกูจะเดินไปเลย
หรือยังไง
แล้วพี่หวานเขาก็บอกว่าหักหลังเลยแบบ
เดินเลยเดินเลย
ไอ้เดิน
ไปไป
เดิน เดินแบบเดินมั่นไปเลยลูก
คือตอนพี่ชมมาเดินขึ้นไปก่อนใช่ไหม แล้วพี่ชมมันก็ต้องต้องถูกเข้าไปหลังเวที หันมาไอ้ยังอยู่อ่ะ
อืม
เราก็สงสารเขาแต่ไอ้เดินหน้ามันหน้าสู้กล้องมากนะ
มันตอนนั้นมั่นแล้ว
กูก็เลยยืนรอเขาเขาก็เลยรู้สึกซึ้งน้ำใจกู
แบบพี่ Hwanjeab ค่ะหนูขอบคุณ จริงหนูแบบหนูแบบ อีกรอบหนึ่ง พี่ Hwanjeab ค่ะหนูขอบคุณพี่มากมากๆหนูพูดแล้วจะร้องไห้
อืม
แล้วอีการก็เลยโทรไปบอกเขาแล้วเขาก็เลยเริ่มกำเนิดมาให้ไอซ์จะใช้ความสามารถทุกอย่างที่ไอซ์มีในการที่แบบทำอาชีพเนี้ยแบบดูแลพี่หวานเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้ำตาสไลด์
แล้วก็เลยนัดให้เขาคุยกันเจอกัน
หนึ่งแมตช์
ใช่แล้วพอวันที่รู้ว่าการจะมีการไฟก็คือดีใจ
พี่ไอซ์เคยชวนรอบหนึ่งแล้วไม่ได้ทำพี่หวานเขาก็เอาพี่คริสมา
อืม
แจ็คกี้พี่ดิว
อืม
แล้วพี่ไอซ์ก็โทรมาว่าคนอื่นเขาแซงเธอไปหมดแล้วนะก็เลยนั่งกินเหล้ากับเฟยเฮ้ยพี่ไอซ์เขาชวนทำว่ะไอเฟยก็เลยบอกว่าอ่ะกูทำกับมึงก็เลยเริ่มการเฟยขึ้นต้องถามพี่ไผ่เพราะพี่ไผ่ถ่ายผมมาตั้งแต่แรกๆพี่ไผ่ผมมีพัฒนาการบ้างป่ะ
เออ
มีตอนนี้เขาเป็น Prince of สิบแปดบวกไปแล้ว
เออ
คำว่าสิบแปดบวกอ่ะคนจะบอกว่าทะลึ่งแต่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องบางเรื่องมันเป็นความจริงที่คนแบบไม่กล้าที่จะคุยกันเว้ยเราไม่ได้บอกว่าเราเก่งนะ
แต่ว่าในมุมมองของเรา
เออ เรามอง
แล้วแล้วความจริง
ประสบการณ์ของ
ว่าอย่าง
แล้วตัวจริงเก่งมาก
เรา
ก็แล้วแต่
เอ้ย
เรามาลองถามคำถามสิบแปดบวกดีกว่าอยากถามพี่การอ่ะเคยคบกับผู้หญิงหลายคนพร้อมๆกันปะ
โอ้ยเคยค่ะ
ไม่ให้มันไม่เรียกว่าคบมีโลกสองใบใช่ป่ะ เคย
แต่นางไม่เคยมีโลกสองใบแต่นางเป็นโลกประมาณตอนที่กูรู้ว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ด
อืม
ไม่ใช่มันคือมันไม่ได้เป็นแฟนกับใครไง
มันคือสมัยตอนที่เราโส ดเหงื่อตกนี่เพราะว่าร้อนหรือว่าอะไรเนี่ย
ร้อนตัว
เลิกลัก
เคยแอบแซบกับคนที่รู้จักหรือเพื่อนร่วมงานไหม
เพื่อนร่วมงานไม่เคยเผื่อเราแบบ เราทำไม่ดี เขาไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย
นี่พูดถึงใครคะ
ไม่มีไม่มีเผื่อเผื่อ
อ๋อ
เวลาช่วยพี่หวานเวลาช่วยตัวเองอ่ะคิดถึงหน้าพี่หวาน
ช่วย เวลาช่วยพี่หวาน
มึงเคยเอารูปกูไป มาอีการว่ามึงต้องเคยเพราะกูหุ่นกูยั่วใจอวบอั่น
มันกีเหมือนกัน
เมาอ่ะเคยแบบหิ้วกลับบ้างไหม
เออ
โอ้ยกูว่าเคย
มีมีมี
คือผมมาเริ่มเที่ยวตั้งแต่เด็กเว้ยเที่ยวตั้งแต่มห้าตั้งแต่แบบต้องให้คนพาเข้าอ่ะ
เธอเสียความบริสุทธิ์ตั้งแต่มไหน
มหกว่ะ
ก็สายนะ
ไม่แต่ฉันอยู่โรงเรียนชายชายล้วนไง
อุ้ยแล้วเธอเคยโดนกระเทยกินงูยัง
ไม่มีไม่มีคือยุค
โอ้ยเสียใจยังเลยอ่ะหวังว่าถ้าเป็นตอนเด็กๆอ่ะกระเทยน่าจะกลัวอีกาอีกาต้องแบบมาแซวๆเลยผมว่ามันต้องไล่ต่อยแน่เลยอ่ะมันเป็นที่อะไรอะไรยิงตุ๊ดอย่างเงี้ยผมว่าต้องมี
คืออย่างนี้ เออ
เออด้วยนะ
ใช่แต่ว่าพอโตอ่ะมันก็จะเป็นพวกพี่ๆช่างหน้าช่างผมสไตลิสต์อะไรในวงการเนี่ยแล้วเราก็รู้ว่า
มันไม่มีอะไร
เขาเล่นกับเราอ่ะเขาเอ็นดูเขาอยากเล่นด้วยว่า
แล้วถ้าสมมติมีกรณีที่แบบมาชอบจริงๆอ่ะอยากได้พี่การเป็นผัว
ก็ดีมีคนรักเรา แต่เราก็คงบอกเขาตรงๆว่าแบบเฮ้ยพี่ผมไม่ไม่ได้ทางนี้ว่าผมไม่ชอบผู้หญิง
แล้วถ้าสมมติวันนั้นน่ะฉันเป็นฝ่ายชอบเธอจริงๆอ่ะ
รักพี่การมากจริงๆอยากจะได้พี่การเป็นแฟนจริงๆด้วยความที่อินกับความสัมพันธ์ตอนนั้นที่เราแบบตัวติดกันมากๆอย่างเงี้ย
แต่ฉันก็ไม่คิดจะเอาเธอเป็นผัวนะแต่ว่าเธอคิดว่าเราสองคนจะคบกันได้ไหม
หมายถึงว่าไม่ต้องมีเพศสัมพันธ์กันแต่ผมต้องไปเลิกกับแฟนผู้หญิง
ใช่ ไม่ต้องเลิกเลิกคบไปสิสมมติว่าตอนนั้นน่ะมันมันเป็นเธอฉันเลือกเป็นเธอขึ้นมาอย่างเงี้ย
ผมว่าอย่างแรกที่ผมต้องจัดการก็คือแฟนผมคือถ้าเขาโอเคอ่ะผมว่ามันก็โอเคเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของผมคนเดียวไง
แฟนเธอบอกว่าไม่ได้เธอก็จะมาบอกไม่ได้พี่หวานอย่างเงี้ยฉันก็เสียใจสมมติฉันเสียใจฉันร้องไห้
อย่างเงี้ยเธอจะยังไงเธอจะทิ้งฉันเหรอ
ก็คงไม่อ่ะ
อยู่กันแบบลับๆโดยที่ไม่มีเพศสัมพันธ์
การอยากถามอะไรพี่หวานไหมสักหนึ่งคำถาม
อุ้ย
พี่หวานอยากมีความสัมพันธ์แบบไหนในชีวิต
ก็เธอทุกคนเนาะมันก็คงอยากจุดสูงสุดมันก็คงอยากมีผัวเป็นตนเป็นตนแหละเราเป็นคนชอบคนยากซึ่ง
แต่เป็นคนเกลียดคนเยอะด้วย
จะเป็นคนเกลียดคนเยอะ หวานมองว่าสำหรับหวานนะ อะไรก็ได้ที่ทำให้หวานและเขามีความสุขอะโดยที่ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ห้าหกเจ็ด
หรือคนรอบข้างใดๆ
เหลือคนรอบข้างใดๆเรารู้กันอยู่แค่สองคนได้หวานไม่ติดเขามีใครก็ได้ไม่ติดคนไหน เออนั่นนะที่หวานจะบอกว่าผู้หญิงทุกคนจะโชคดีมากที่ได้การเป็นแฟนเลยนะเขาเป็นห่วงใยเราตลอดเวลาจริงๆถ้าสมมติเราเข้าไปในวงจรชีวิตเขาแล้วเขาอยู่ในชีวิตเราอะนั่นแหละหวานก็รู้สึกหวานต้องการความสัมพันธ์แค่นี้
เออ ทั้งสองคนรู้จักกันมานานแล้วอะอยากแบบมีอะไรจะบอกอีกฝ่ายไหม
ไม่มี เราเล่นมี
จริงๆอันนี้อยากให้แฟนกันมานั่งด้วยจริงๆฉันจะบอกว่าเขาเป็นคนที่โชคดีมากเขาจะเอาใจใส่เขาจะอะไรทุกอย่างดีมากว่าหวานมั่นใจว่าคุณแฟนตอนนี้ของของพี่กายก็คือจะต้องมีความสุขมากๆเราก็เคยฝากคุณแฟนเขาแล้วว่าฝากดูแลเพื่อนเราด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเพื่อนเราอาจจะเคยแบบลดผลจนทยามาเยอะแต่ปัจจุบันนี้พวกเรามันก็ถอดเขี้ยวเล็บแล้วตะไบทุกอย่างแล้วเนี่ยก็ขอบคุณพี่การที่แบบอยู่กันมาอดทนกันมาแล้วก็แบบว่ามีปัญหาอะไรก็คอยช่วยเหลือ
อยู่ด้วยกันไปเรื่อย
ก็อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะแล้วจะรอไปงานแต่งงานของท่านนี้กับท่านนี้อะไรอย่างเงี้ย
เคยทะเลาะพี่หวานครั้งหนึ่งชี้หน้าด่าปารีสล่าสุดเลยก่อนโควิด แล้วแม่งก็หนาวทางทีมเขาก็ไม่ได้มีรถตู้ให้
มันเกิดจากการ miscommunication กัน
เออลูกสาวเขาสองคนเนี่ย
ได้แก่กวางและแซมมี่
กวางและแซมมี่เนี่ย
เปลี่ยนชุดริมถนน
ยืนรอรถ
เราเรียกเป็น Uber นั่นก็รอนาน แล้วก็ช่วง Fashion Week ก็รถก็หายาก
เขาก็ด่าว่าแบบมึงคิดว่าลูกกูไม่หนาวเหรอมึงทำทำไมทำแบบนี้
เราได้ยินว่าเขาอะให้ทางเนี้ยจ้างรถตู้แล้วแล้วทำไมทางเนี้ยไม่ยอมจ้าง
แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะสาว
แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นไงเออ
กูก็คิดในใจว่าอีแล้วมึงคิดว่ากูไม่หนาวไงไม่ได้คุยกันวันสองวันนี่แหละแต่เราอ่ะรู้สึกว่าพี่หวานนะมันเป็นคนที่มันไม่ขอโทษใครก่อนเว้ย
ใช่ ไม่จริงฉันขอโทษคนก่อนตลอด
ก็นั่นแหละแต่ตอนนั้นรู้สึกว่าเราอ่ะผิดเขามองว่าเราผิดเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ขอโทษเราก่อนแน่ๆเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรกูก็โทรไปขอโทษเขาเอ้ยพี่หวานขอ่โทษเขาก็หายเขาก็ไม่ได้โกรธอะไร
ใช คือคือเนี่ยเวลาโกรธอะไรก็ตามอ่ะถ้าได้ยินคำว่าขอโทษอ่ะทุกอย่างมันสลายเลยแต่ตอนนั้นน่ะเราก็ไม่รู้ความจริงทีหลังว่าสิ่งเราได้ยินมาเรื่องรถเนี่ย
มันเป็นอีกแบบหนึ่ง
มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคือพี่ชมมันเคยบอกหวานไว้ว่า คนขอโทษก่อนไม่ได้แปลว่าเป็นคนผิดเสมอไปแต่เป็นคนที่มองข้ามได้ในสิ่งที่เกิดขึ้น
คือเขาจะมีไม้บรรทัดของเขาอะถ้าเราสั้นเกินยาวเกินเขาจะหงุดหงิดของเขาซึ่งเราแค่ต้องรู้ว่าเขาต้องการอะไรตอนไหนทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเว้ยเพราะว่าเราต้องทำงานกับคุณชมพู่แล้วพอสนิทกับพี่หวาน
คือหวานให้เขาไปอยู่ด้วยกันไปเลยอ่ะหวานไม่ต้องยุ่งแล้วเพราะหวานรู้สึกว่าอ่ะพี่ชมก็ไว้ใจฝีมือเขา
เออ มันมีรอบนึงถ่ายกูเบรกแตกแหกชิบหายผู้จัดการดารามันมีหน้าที่อะไรวะ
ดูบทดู dialogue สคริปต์เฮ้ยแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ชุดนี้โป๊ไปค่ะ
ก็ถามพี่หวานว่าอ่ะแล้ววันๆเวลาพี่หวานไปกองทำอะไรก็เนี่ยก็นั่งรอนั่งจับเวลาสี่โมงเป้งก็คือนั่นแหละหน้าที่กู
หมด
ขนาดกูเป็นผู้กำกับ
เป็นเพื่อนกันอ่ะกูยังด่าเลย
ด่าด่าแบบ
แต่พอด่าเสร็จแล้วพอเลิกกองเฮ้รอเธอเดี๋ยวไปกินข้าวอะไรอย่างนี้นะเออ
ถ้าอีกสิบนาทีมึงไม่เสร็จกูให้พี่ชมกลับเดี๋ยวนี้แป๊บเดียวไม่ได้หรอ
กลับ เออ
ไม่เธอบอกกี่โมง พี่ชมเขาต้องมีธุระต่อซึ่งพอเสร็จนะ
ปุ๊บ
พี่ชมไม่เห็นรีบเลย
โอ้ยเฉลย
คนก็จะชอบมาเมาว่าแบบ Hwanjeab เป็นอย่างนั้นจริงไหม
ใช
Hwanjeab อย่างนี้กูตอบเลยว่าใช่เขาก็เป็นอย่างนั้นแหละคนก็บอกว่า
่
Hwanjeab แม่งงี่เง่าใช่แต่ว่าสิ่งที่เขางี่เง่างอแงมันเป็นหน้าที่เขามันเป็นอาชีพเขาถ้าเขาเป็นคนแบบจิตใจต่ำทรามแบบ
ปกติ เออ
คบไม่ได้กูคงไม่เป็นเพื่อนเขาหรอก เราเห็นพี่หวานประสบความสำเร็จตั้งแต่ตั้งแต่ day one ที่เรารู้จักแล้วฮะวันนั้นน่ะเอ้ยแม่งเขาเป็นผู้จัดการพี่ชมว่ะพี่คริสอ่ะพี่ดิวเขาแม่งไม่หยุดดูน้องพีพีอีกแล้วมีปันปันอีกคือถ้าเงินใช้ไม่ทันอ่ะโอนพร้อมเพย์มาได้พี่ตายไปก็เอาไปไม่ได้
มันเราคิดว่าใช้ไม่ทันเหรอ
ใช้เกิน
เออ
ก็นั่นแหละภูมิใจในตัวพี่
ขอบคุณมากค่ะบอกกับภูมิใจในตัวการค่ะ
แล้วก็
อืม
การแล้วก็อยากให้คุณแฟนเขาแบบ ภูมิใจในตัวเขาเหมือนที่หวานภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยเออเขาเป็นคนเก่งอ่ะไปละคลิปนี้ขอบคุณร้านเปิ้ลหมูกระทะด้วยนะคะรับรองว่ามันเป็น
เออ
อร่อยผมครั้งแรกผมชอบผมชอบเลย
ครั้งแรกของเขาก็คือใช่แล้วหวานก็รู้สึกว่ามันไม่น่าสงสัยเลยทำไมที่มีใครต่อใครเวลาจะต้องมีทำหมูกระทะต้องมารีวิวที่ร้านนี้ใช่เอานี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายครับ
karnfoei ค่ะ
ฝาก
เผื่อเผื่อ
บ๊ายบาย
ช่องkarnfoeiด้วยนะครับ
เผื่อสับปากเขาจะไปเอ็กกับkarnfoei หรือเปล่า
เออรอดูนะคะหอมเลย
เออ เออ เป็นเขาเรียกว่า
สู้
man man crush
สู้สู้ค่ะ
เอ
เออบ๊ายบาย
อ